นายพลดูเลยสวัสดีครับ พบกับนายพลดูเลยอีกหนึ่งคลิปเกี่ยวกับความคืบหน้า รถไฟฟ้านะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสะพาน ที่อยู่บริเวณที่จะทำการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ทุบทิ้งแน่3สะพานข้ามแยกใจกลางกรุง ลุยรถไฟฟ้าสายสีส้ม จับตา จราจรติดหนึบ นะติดอยู่แล้วนะครับเส้นนั้นนะครับ เส้นถนนเพชรบุรีนะครับผม ทุบทิ้งแน่3สะพานข้ามแยกใจกลางกรุง ลุยรถไฟฟ้าสายสีส้มจับตาจราจรติดหนักช.การช่างเข้าพื้นที่หรือย้ายสาธารณูปโภค เขตทางขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มกทม.วางแผนรฟม.จับมือแก้รถติด นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ นายพลดูเลยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ การลงมือก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันตกบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรม ของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM เอกชนฐานะคู่สัญญากับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ในการนี้บมจ.ช.การช่างรับหน้าที่เป็นผู้ออกแบบก่อสร้างอุโมงค์และทางวิ่ง โดยลงพื้นที่หรือย้ายระบบสาธารณูปโภค และเขตทาง ส่งผลให้รฟม.ประกาศปิดเบี่ยงจราจรเริ่มวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 วันนี้วันที่ 12 แล้วนะครับเหลืออีก 3 วันเนาะ นะครับก็จะปิดการจราจรเบี่ยง นะครับก็จะทำให้การจราจรช่วงนั้นหนาแน่น ติดขัดติดหนึบนะครับผม ท่านใดที่มีความจำเป็นก็ให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นนะครับ เริ่มวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไป เพื่อก่อสร้าง 5 สถานีแรกโดยเริ่มจากสถานีสายสีส้มประตูน้ำเริ่มจากประตูน้ำก่อนนะครับ เป็นพื้นที่แรกในเดือนมกราคม 2568 นะครับ และทยอยปิดเบี่ยง จราจรในสถานีที่เหลืออีก โดยเฉพาะเขตพื้นที่อ่อนไหวพื้นที่อนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุ บนเกาะรัตนโกสินทร์ที่ต้องระมัดระวัง ที่น่าเป็นกังวลและส่งผลให้จราจรติดขัด คับคั่งในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน นั่นคือการทุบสะพานข้ามแยกสำคัญ สะพานข้ามแยกสำคัญสำคัญ3แห่งนะครับที่ดูแลโดยกรุงเทพมหานคร เพื่อขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินซึ่งปัจจุบันทั้ง3สะพานข้ามแยกรองรับปริมาณจราจร ที่มาจากทั่วทุกสารทิศในเขตเมือง ส่งผลให้กทม.มีความกังวลมากที่สุด ที่ต้องทุบทิ้งหรือรื้อสะพานข้ามแยก3แห่ง ได้แก่สะพานข้ามแยกประตูน้ำสะพานข้ามแยกราชเทวี และสะพานแยกถนนสุทธาวาสตัดถนนจรัญสนิทวงศ์ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกทม.มีแผนจราจรกับรฟม.เพื่อลงนาม MOU หรือ สะพานข้ามแยกทั้ง3แห่ง เพื่อลดผลกระทบต่อปัญหาจราจรจากการประชุมคณะกรรมการส่งมอบและรับมอบถนนของกรุงเทพมหานคร ของนายธวัชชัย นภาศักดิ์ศรีผอ.สำนักงานโยธา กทม.ที่ผ่านมาก็ประชุมหารือเรื่องการส่งมอบและรับมอบพื้นที่สำหรับการก่อสร้างโครงการ รถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรม บางขุนนนท์ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ที่ประชุมมีมติเห็นชอบส่งมอบถนนตลอดความกว้าง เขตทางตามแนวถนนที่รถไฟฟ้าสายสีส้มผ่าน เพื่อให้รฟม.ก่อสร้าง และเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จคาดว่าจะมีการลงนาม MOU ระหว่างกทม.กับผู้ว่าการรฟท.ในสัปดาห์นี้ ขณะเดียวกันภายหลังส่งมอบพื้นที่แล้วผู้รับเหมาก่อสร้างจะเข้าสำรวจสิ่งก่อสร้างทั้งบนดินและใต้ดินตลอดแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีส้ม ทั้งนี้จะขุดเจาะสำรวจในช่วงกลางคืนนะครับผม และคืนผิวจราจรให้สัญจรได้ในช่วงกลางวัน ก่อนจะเริ่มปิดการจราจรเพื่อเริ่มก่อสร้างจริงปี 2568 โดยใช้เวลาก่อสร้าง 5 ปี สำหรับสะพาน3แห่งที่ต้องทุบทิ้ง เพื่อเจาะอุโมงค์และหากก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสร้างสะพานกลับคืนใช้สัญจรเป็นปกติได้แก่ 1. สะพานข้ามแยกประตูน้ำ ซึ่งเป็นสะพานเก่าแก่ก่อสร้างตั้งแต่ปี 2509 นะโอ้ ก่อสร้างตั้งนานแล้วนะครับ 2509 นะ เป็นสะพานข้ามแยกสำหรับให้รถยนต์วิ่งข้ามเป็นแห่งแรกของไทย เป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ ข้ามแยกเนาะ ซึ่งกำกับดูแลโดยกทม. โดยแต่ละวันจะมีปริมาณรถจำนวนมากเข้าสู่เมืองโดยผ่านสะพานนี้ ทั้งนี้ย่านประตูน้ำที่จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มจะสร้างความเจริญอย่างมากในอนาคตโดยเป็นชื่อย่านและทางแยกหนึ่งในเขตราชเทวีซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างถนนเพชรบุรี ถนนราชดำริและ ถนนราชปรารภ และใกล้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ อันเป็นย่านธุรกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร มีการจราจรพลุกพล่านตลอดทั้งวันนอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของท่าประตูน้ำ เป็นท่าเรือโดยสารคลองแสนแสบ ที่อยู่ใต้สะพานเฉลิมโลก 55 อันเป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบอีกด้วย 2. สะพานแยกราชเทวี มาจากประตูน้ำข้ามไปกิ่งเพชร และรับปริมาณจราจรบริเวณสถานีรถไฟฟ้า พญาไท ที่จะข้ามไปยังถนนศรีอยุธยา 3. สะพานข้ามแยกถนนสุทธาวาส ตัดถนนจรัญสนิทวงศ์ เพื่อก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งรถไฟฟ้าใต้ดิน ภายหลังแล้วเสร็จจะก่อสร้างคืนให้ตามเดิมซึ่งระหว่างนี้ส่งผลกระทบต่อการจราจรมาก ติดนะครับช่วงนั้นก็ติดนะครับก็ทุบทิ้งเลย3สะพาน นะน่าเสียดายนะครับโดยเฉพาะ สะพานข้ามแยกประตูน้ำนะเป็นสะพานแห่งแรกของไทยนะครับที่ขัดทำข้ามแยกสร้างเมื่อปี 2509 นะ ก็หลายปีแล้วครับ เกือบ60 ปีเนาะ ครับคลิปนี้นายพลดูเลยฝากไว้เพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ติชม มาพูดคุยกับนายพลดูเลยได้นะครับขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ